สวัสดีครับวันนี้ก็จะเฮ็ดเมนูหมึกยัดไส้สมุนไพรนะครับเนาะก็จะเป็นความคิดของบ่าวหวานเองนะครับ หมึกยัดไส้สมุนไพรเนาะบ่าวหวานก็ได้เตรียมตะไคร้ไว้แล้ว เตรียมตะไคร้ วัตถุดิบที่เราพอมีได้นะครับ ก็มีเนี่ยใบมะกรูด แล้วก็มีข่า มีพริกเนาะก็จะใส่พริกไทยไปนิดนึงนะครับเนาะสำหรับวัตถุดิบของเราก็มีปลาหมึก รู้สึกว่าจะท้องนะครับปลาหมึกรู้สึกว่าจะท้องนะครับ แต่ส่วนประกอบอื่นๆเดี๋ยวกับบ่าวหวานจะ บอกอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ พบกับบ่าวหวานพระมนต์พระแสบอีกเทื่อนึงนะครับเนาะก็ มื้อนี้ก็ ดีใจหลายเนาะที่ได้มาเจอพี่เจอน้องอีกเทื่อนึงนะครับก็มื้อนี้ก็บ่าวหวานก็ มีเมนูพิเศษคือ ครับพี่น้อง หมึกยัดใส่สมุนไพรพี่น้องแล้วก็มีขนมจีนแห้งนะครับ สีมันก็อาจจะตัดกันแน่จักหน่อย นะ ก็มีผักนิดๆหน่อยๆครับพี่น้องมีแตงแล้วก็มีผักหอมเปรย์ผักชีฝรั่งแล้วก็นี่เขาเอิ้นว่าบักลิ้นฟ้านะครับลิ้นฟ้าสดกับแตงนะครับเนาะ ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮา แซ่บๆเด็ดๆนะครับพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะพี่น้องเนาะ เด็กมาแล้ว ก็ นะพี่น้อง บ่าวหวานมัก สมุนไพรพี่น้อง มักสมุนไพรนะครับแล้วก็ มื้อนี้บ่มีผักสลัดนะครับจะกินแบบเพียวๆอาจจะเหี้ยอะไรจังได๋ นะครับพี่น้อง ใส่ตัวซอย <laughs> สมุนไพรที่บ่าวหวานมักไป มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม ลองมันก็บอก เรื่องฝ่ามันจะเข้ากันบ่ แซ่บคือเก่าพี่น้อง กะเพราปลาพี่น้อง เปลี่ยนรสชาติหน่อยเล็กน้อยข้างนอก เล่นแต่ซีฟู้ดหลายฮะก็ลองมาเล่นแบบไทยๆหน่อยเล็กน้อย รสชาติก็โอเคอยู่พี่น้อง น้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มแห้งกำลังฮิตกันนะครับ เพื่อนเป็นมาขายที่โรงงาน พี่น้องเลย เมื่อวานก็บอกให้ลดแป้งไงสักหน่อย มาใส่แป้งต่อพี่น้อง ขอไว้นี่พี่น้องก็ว่า บริเวณฟ้านะครับถ้าภาคใต้เป็นหน่อยก็เสกขา คิดหอดคิดถึงกันเด้อพี่น้องเอ้ย สีสันนะครับอาจจะบ่ค่อยสดใสนะครับ บ่าวหวานลองปรับแสงเบิ่ง ลองปรับแสงของกล้องเบิ่งว่ามันสิออกมาแนวใด พี่น้อง ก็เห็นบ่ค่อยชัดเนาะ กะเพราปลาพี่น้อง ไล่เลือดไล่ลมครับ กะเพราปลา กล้องมันอยากแหงนๆ อยู่พี่น้อง เบิ่งแล้วมันบ่ค่อยเป็นธรรมชาติเนาะ อยู่คนเดียวหามุมกล้องยากพี่น้อง ต้องมีคนสายปรับ ปลาหมึกไข่พี่น้อง ปลาหมึกไข่ แล้วก็เอามายัดใส่สมุนไพร กรอบหลายพี่น้อง น้ำพริกก็จัดจ้านพี่น้อง คำใหญ่ๆ สมุนไพรที่บ่าวหวานยัดเข้าไปนะครับเนาะ มีข่ามีตะไคร้ กินแล้ว ส่วงวะส่วงวะพี่น้องเปลี่ยนรสชาติเนาะ เผ็ดหลายพี่น้อง <laughs> ขนมจีนก็ยังเนาะ ขนมจีนก็ยัง สีเดียวกับถ้วยเลย สีเดียวกับจานเลย แซ่บอยู่พี่น้องเวลามันก็สิยืดยาวเนาะบ่าวหวานก็ จะสรุปคลิปก่อนเนาะเพราะว่ามันก็7นาที8นาที9นาทีแล้ว ก็จะได้ก็ บ่ได้ถิ่มกันไปไสหรอกครับก็ยังอยู่นี่ล่ะห่างๆอาจจะได้เฮ็ดคลิปแบบห่างๆเนาะ โดนๆก็จะได้เฮ็ดเที่ยนึงครับติดภาระติดการติดงาน ก็ เน็ตก็บ่ค่อยแรงพี่น้อง แต่จังไดก็อย่าถิ่มอย่าปากันนะครับมุงกระเบื้องก็มาพยายามมาตอกไว้พี่น้อง เดี๋ยวมันจะปลิวครับ ทำคลิปถ้าเกิดบ่มาส่องมาแยงกันนะคลิป มันจะปลิวได้พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยาวไปแล้วนะครับพี่น้องก็ว่าบ่าวหวานพาม่วนพาแซ่บก็ คิดฮอดคิดถึงกันก็สิได้อำลาพาจากกันไปแค่นี้ครับ จะได้เอ่ยคำว่าสวัสดีครับ